เลยกลายเป็นรถไงลูก แล้วเขาลากไปไหนกันต่อ
แล้ว กลายเป็นรถยนต์ กลายเป็นรถยนต์ใช่ไหม
เป็นรถที่มีควายลากลูกเกวียนเป็นเกวียน แล้วไปเจอใครครับ
ไปเจอแม่
เจอแม่แม่เป็นผู้ชายผู้หญิงลูก
เป็นผู้หญิง
อ๋อแล้วเขาคุยกันใช่ไหม
คุยกันขอนั่งได้ไหม
อ๋อขอนั่งได้ไหมด้วยแล้วเขาให้นั่งไหม
ให้
ดูสิ อ๋อเขาไปด้วยกันใช่ไหมลูก เขานั่งตรงไหนครับ
ตัวนี้
อ๋อดีจังเลยเนาะ
ดีจังเลยเนาะที่ควายให้นั่ง
ควายให้นั่งเลยเนาะ อ๋อแล้วไปที่นี่ละ
แล้วก็เขาไปสร้างบ้านให้ควาย
โอ้จะไม่ให้ควายเหรอครับ
นี่
เขาใจดีจังเลย
เขาใจดี มากเลย
เออดีเนาะ
แล้วก็เขาสร้างบ้านให้คน
โอ้จะมาให้คนด้วยแล้วมีคนตัวเล็กด้วยใช่ไหม
ด้วย แล้วก็
มีคนตัวเล็กนี่เหมือนปันปันหรือเปล่า เนี่ย อ่ะ อึ๊บอ๋อ มีตัวเล็กอีก
มีพี่แล้วแล้วก็มีน้องแล้วแล้วก็มีแม่แล้วแล้วก็มีพ่อแล้ว
โอ้ดีจังเลยลูก น่าจะสนุกเนาะ มีคนเยอะเลยใช่ไหมครับ
มีคนเยอะ
แล้วไงต่อลูก
แล้วก็ควายเขานอนใน นี้
นอนในคอก
แล้วก็ คนนี้เขาเล่น
กระดานหก
เหมือนที่บันเล่นกับพ่อไหม
เหมือนครับเหมือน
แล้วก็เหมือนบันเล่นกับมีสุไหม
เหมือนครับสนุกไหมครับ
เหมือนที่ บันขึ้นไปทางนี้ไหม
เหมือนครับ แล้วยังไงต่อเลย
แล้ว ก็ มันตอนนี้แบบนี้ก็ได้
อืมแบบนี้ก็ได้นะ อ่ะลองเปิดหน้าถัดไปสิลูก โอ้ มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ
น้องตก
ท้องตก
<laughs>
แล้วเขาจะเจ็บไหมครับ
เนาะ
เจ็บไหม
จิ
ถ้ามีแผลต้องทำยังไงหรอ
ก็มีแผลเหมือนปันตัวนี้เนาะ
อืม แย่เลยต้องใส่ยาไหมครับ
ต้องใส่ยาแล้วก็ควายไปดูทั้งหมดเลย
ไปดูทั้งหมดเลยเขาหันหน้ามาดูใช่ไหม
เขาหันหน้ามาดูพวกน้องเขาตก
แล้วแม่มาแล้วลูกแม่มาทำอะไรเนี่ย แล้วแม่เขามาทำอะไร
เข้ามา บอก พี่เรามันน้องตก
โอ้ระวังน้องตกอะลูก อืมเนาะใช่ใช่ แล้วดูต่อไปทำไมติ เดี๋ยวสิ โอ้
แล้วก็ ควายไม่หายแล้ว
อ๋อเปิดหน้ามาเอ้า ข้อควายกลายเป็นอะไรแล้ว
กลายเป็น คอควายหลุดเลย
หลุดเลยอะลูก
ไหนควายน่ะ
เขาบอกว่าว่างเปล่า ว่างเปล่าแปลว่าอะไรลูก
อยู่ในป่า
เศร้าโศกเขาคิดถึงควายกันนะลูก
เขาคิดถึง ควายแล้วก็เขาบอกไม่ต้องไปเดี๋ยวเขาก็จะไปดึงหาเอง
เดี๋ยวดูซิเขาตามหาหรือเปล่า
แล้วก็เขาไปบอกเต่าเห็นควายของช้างไหม
อืม ควายเต่าเห็นไหม
สงสัยต้องไป หาใน นาแล้วเนี่ย
อืม
แล้วก็ไป
ถาม ถามใคร
บอกลิง
บอกลิงแล้วลิงรู้ไหม
แล้วก็ สงสัยต้องไปบอกใน ป่าแล้ว
ไปในป่าอีกโอ้โหไปในป่าเจอใครอีกมากมายเลย
เจอควาย
เจอกวางลูกกวาง ต้องถามกวางด้วย
นี่
เอ้า นี่เป็นตัวอะไรครับ
ควาย
เป็นควายเหรอลูกโอ้ใช่ควายของเขาไหม
ใช่
จริงหรือเปล่าเดี๋ยวลองเปิดดูสิ โอ้โหเข้าไปในป่าแล้วนะลูก
นี่
ในป่ามีสัตว์เยอะแยะเลย เห็นช้างไหมลูกเห็นช้างไหม
เห็นนี่
ไหนช้างโขลงใหญ่เลย
นี่
มีกี่ตัวเขา
แล้วก็เขาหาควายใหญ่ เลย
เขาเรียกควายควายอยู่ในป่า
ควายอยู่ในนี้
อ้าวควายอยู่ในนั้นนะเดี๋ยวลองเปิดดูสิควายออกมาหรือยัง เขารอไหม เขารอควายไหมลูก เอ้าตัวอะไรโผล่มา ใครครับ
ควาย
แล้วคนนี้เขาทำท่าอย่างนี้ทำไม
ควาย แปลว่าเขาตกใจไง
อ๋อเหรอครับแล้วดูซิต่อไปเป็นยังไงโอ้โห มันมีอะไรลูก
มีควายเยอะ
นั่นน่ะสิตอนแรกที่เขาหายไปมีกี่ตัว
มี แบบนี้
อ๋อมีสองตัวใช่ไหม
ใช่
แล้วที่เจอมีกี่ตัว
แบบนี้แบบนี้
อ๋อมีสามตัวเหรอลูก แล้วมันตัวเล็กนี่แสดงว่าเป็นอะไร
แบบว่าลูกเขา
เป็นลูกของคนนี้เหรอ เป็นลูกของอะไรเอ่ย
ของ คน
ของควาย มาดูซิต่อไปแล้วยังไงกันต่อ เขามานอนที่ไหนกันครับ
เข้ามาตอนที่ไม้
นอนที่ไม้นะลูก
แล้วก็เขาเล่นโคลนด้วยกัน
เขาเล่นโคลนแสดงว่าเขาอยู่ในปลักโคลนลูก
แล้วก็เขา อาบน้ำด้วย
มาอาบน้ำด้วยเหรอ ว้าวแล้วต้องทำยังไงต่อ
แล้วก็ต้องถูสบู่
โอ้โห มีสัตว์มากมายมาทักทายเขาเลย มีสัตว์อะไรบ้างอะลูก
มีสัตว์เต่าแล้วก็มี สัตว์ช้างแล้วก็ มี สัตว์หนูแล้วก็มี สัตว์ หมูแล้วก็มีสัตว์ ควาย
โอเค เก่งมากลูกทักทายกันแล้วนะแล้วเขาไปไหนกันต่อ
อันนี้ก็เป็นควายนี้ก็เป็นควายนี้ก็เป็นควายอันนี้ก็เป็นควาย
อ่า อันนี้ร้องจี๊ดจี๊ดนะเป็นหนูเนาะ
เป็นหนู
เออหน้าถัดไปสิ
แล้วก็ อันนี้ก็เป็นหนู
อ๋อใช่ใช่แล้วต่อไปเขาไปไหนกัน
เขาเดินกลับบ้าน
พวกนี้เขาเดินไปส่งนะลูก
เขาเดินไปสวนที่บ้าน
ใช่มาถึงบ้านแล้วยัง โอ้โห ถึงไหนแล้วลูก
ถึงบ้าน
ที่บ้านเป็นยังไง
เป็น แล้วก็มีนกเกาะที่บ้านของคนด้วยนี่ไง
ใช่ลูก อันนี้เป็นบ้านสีฟ้าของเราหรือเปล่าลูก
ใช่
จริงเหรอครับ บ้านเรามีข้อควายด้วยเหรอลูก
ใช่
อ๋อมีก็มี ไงต่อ ว้าวเขามีอะไรกันเนี่ย ดูสนุกจังเลย
คนนี้เขา มีบันไดเพราะอะไรมันหลุดน่ะ
อืม มันใส่เขาฉลองดีใจที่ควายได้กลับบ้านหรือเปล่าลูก ใช่ไหม ปันดีใจไหมที่ควายได้กลับบ้านครับ
ใช่
นั่นน่ะสิลูกแล้วยังไงต่อฉลองเสร็จแล้วเป็นยังไง โอ้โห หลับกันด้วย เขานอนกันหมดเลยเนาะ เพราะเขาเหนื่อยหรือเปล่าลูกหรือเขาง่วง นี่เขาทำอะไรกัน
เหนื่อย
อืมแล้วปันง่วงเหมือนเขาไหม
เขายัง คงเขายังไม่นอนเลยนะแต่สักก็นอนแล้วเนาะ
ใช่ใช่แล้วตอนนี้เขามาลากันละสัตว์พวกนี้กำลังจะกลับป่าแล้วนะลูกพวกนี้ก็จะอยู่ที่บ้านนี้นะลูกเนาะ
แล้วก็มันมีสีตัวแบบนี้แล้วเหรอมันต้องมีแบบนี้นะเมื่อกี้มันมีแบบนี้นะ
อืม เขามีเพิ่มขึ้นใช่ไหมมีควายหนึ่งตัวสองตัวแล้วก็สามตัวใช่ไหมลูกแล้วมีคนกี่คน หนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนไหนทำมือสี่คนสิ โอ้เยี่ยมเลยนะลูกเก่งมากมือสี่คน เหมือนพ่อเลยเนาะ ยอดเยี่ยมเลยลูก อ่าเขาเขาลากันลูก bye bye เขา bye bye กันนะปัน bye bye พวกเขาสิ
บายบาย
แล้วเราจะคิดถึงเขาไหม
คิดถึงสิ
แล้วนิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะคะปันปัน
มีด้วย นี่
โอเคลูก